โอเคนะฮะก็รถที่กำลังจะมานะครับเป็นในส่วนของเอ่อรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ก็ตอนนี้รถล่าช้ามาอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้รถล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบห้านาทีนะครับ โอเคมาแล้วครับสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปดนะฮะ เชียงใหม่นครสวรรค์ เปิดหวีดเตือนคนที่กำลังจะข้ามทางรถไฟนะครับเพราะว่ามีงาน มีตั๋วขึ้นได้เลยฮะ รอรถจอดก่อนนะค่อยขึ้น รถมานะครับอย่าเพิ่งข้าม โอเคมาแล้วฮะสี่ศูนย์แปด อ่า
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมแสง
มีตั๋วขึ้นได้เลยฮะ
ชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดจอดขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ อ่า
ขบวนรถโดยสารประจำทางเขตที่ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์
เชียงใหม่นครสวรรค์นะฮะมีตั๋วเชิญขึ้นครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่มาแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่วิ่งออกจากสถานีชุมแสงจะเดินขบวนรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
รถจะไปจอดทิ้งที่คลองประกอบทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพและนครสวรรค์นะครับ เป็นสถานีปลายทางทั้งหมด โอเค โอเค สี่ศูนย์แปดนะฮะล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ โอเค ไป